สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel สปสช.ปรับจ่ายเงินผู้ป่วยโควิด 2019 กักตัวบ้านชุมชน โอนหน่วยบริการสัปดาห์ละ 3,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมปัจจุบัน ที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่องสปสช.ปรับแนวทางการจ่ายชดเชยสนับสนุนการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด 2019 สิทธิ์บัตรทองที่บ้านชุมชน Home Community Isolation เหมาจ่ายให้หน่วยบริการทันที 3,000 บาทต่อราย ด้วยจะโอนสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์เพื่อดูแลผู้ป่วยหากมีส่วนเกิน 3,000 สามารถเบิกชดเชยได้อีกครั้ง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชนออนไลน์ข้อมูลที่มาของแหล่งข่าวจากมติชนออนไลน์ 25 กรกฎาคม 2564 เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เมื่อวานนี้ ทางด้านนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัญชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ได้เปิดเผยว่าสปสช.ได้ทำหนังสือถึงผู้อำนวยการ หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่ง เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาแล้วเพื่อประกาศปรับวิธีการจ่ายเงินชดเชย ค่าบริการสาธารณสุข สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด 2019 กรณีที่ดูแลใน Home Isolation และ Community Isolation ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด 2019 สิทธิบัตรทองที่บ้านหรือดูแลที่ชุมชน สำหรับแนวทางการจ่ายเงินชดเชยค่าบริการสาธารณสุข กรณีดูแลใน Home Isolation การแยกตัวอยู่ที่บ้านและ Community Isolation การแยกตัวอยู่ที่ชุมชนซึ่งสำนักงานสปสช.
ได้มีการปรับเพิ่มเติม คือเมื่อหน่วยบริการรับดูแลผู้ติดเชื้อโควิด 2019 แรกรับให้ทำการพิสูจน์การเข้ารับบริการโดยทำการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดหรือตามที่แนวทางของสปสช.กำหนด ซึ่งทั้งนี้ หน่วยบริการจะได้รับการจ่ายเงินชดเชยงวดแรกแบบเหมาจ่ายในอัตรา 3,000 บาทต่อราย ซึ่งหน่วยบริการจะได้รับการโอนเงินทุกสัปดาห์และภายหลังให้บริการผู้ติดเชื้อโควิด 2019 จนสิ้นสุด การดูแลแล้วค่าใช้จ่าย ที่ประมวลผล นั้นมากกว่าจำนวนเงินที่จ่ายแบบเหมาจ่ายไปแล้ว หน่วยบริการจะได้รับการชดเชยเพิ่มเติมตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข การจ่ายค่าชดเชยที่กำหนด ซึ่งวัตถุประสงค์ของแนวทางนี้เพื่อให้หน่วยบริการสามารถมีงบประมาณเพื่อนำไปใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยโควิด 2019 ก่อน ซึ่งจะเป็นการจูงใจให้หน่วยบริการเข้าร่วมระบบการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด 2019 ที่บ้านและที่ชุมชนมากขึ้น ตามแนวนโยบายสนับสนุนการทำ Home Isolation และ Community Isolation ของกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์จเด็จกล่าว นายแพทย์จเด็จยังกล่าวต่อไปว่าในส่วนของการบันทึกและการส่งข้อมูลขอรับค่าใช้จ่ายให้หน่วยบริการดำเนินการ ผ่านโปรแกรมตามรายการที่ให้บริการจริง โดยสำหรับแนวทางการขอ รายละเอียด สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 554 0505 ย้ำอีกรอบนะครับ 02 554 0505 และหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังทันทีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลย และที่สำคัญเลยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารในครั้งต่อๆไปให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม